กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับมันมีคำพูดหนึ่งนะครับนั่นก็คือสู้ติดแน่แพ้ติดนาน วันนี้นะครับเราจะมาทำความเข้าใจอย่างละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งเกี่ยวกับคำนี้นะครับพอดีมีเพื่อนสอบถามมาว่าอยากให้พูดเกี่ยวกับความหมายของคำนี้นะครับก็มาฟังกันเลยนะครับคำว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานนะครับนะสู้ติดแน่แพ้ติดนานนะคำว่าสู้ติดแน่นะครับส่วนมากมันใช้กับคดียาเสพติดนะคดียาเสพติดเนี่ยเป็นคดีที่สู้ยากมากนะผมใช้คำว่าสู้ยากมากที่สุดในบรรดาคดีเลยนะครับเหตุผลที่มันสู้ยากเพราะอะไรครับเพราะว่าโจทก์เราเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะโจทก์เราก็คือคนที่มาจับกุมเรานะครับนะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะทีนี้เวลาเราสู้คดียาเสพติดเนี่ยเมื่อเราต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขามีหน้าที่อยู่แล้วนะครับนะมันเป็นหน้าที่โดยตรงที่เขาจะจับกุมนะเขามีอำนาจโดยตรงทีนี้นะครับถ้าใครเคยติดคุกแล้วสู้คดียานะครับมันจะมีคำเบสิกอยู่คำหนึ่งที่ศาลเนี่ยเขาชอบใช้นะครับนั่นก็คือนะครับ โจทก์นะครับไม่มีความขัดแย้งกับจำเลยจึงไม่มีเหตุผลที่โจทก์จะใส่ร้ายจำเลยให้ได้รับความเสื่อมเสียจึงไม่มีเหตุผลที่โจทก์จะกล่าวหาจำเลยให้ได้รับความผิดนี่คือคำเบสิกที่เราจะได้ยินบ่อยๆในคดียาเสพติดเวลาเราสู้แล้วแพ้นะครับนะเวลาศาลตัดสินมาปุ๊บถ้าศาลเห็นว่าหลักฐานที่เรานำเสนอนะครับไม่สามารถหักล้างข้อกล่าวหาได้ปุ๊บเขาจะหยิบยกคำนี้ขึ้นมาพูดทันทีนะครับนั่นก็คือโจทก์นะครับไม่มีความขัดแย้งกับจำเลยจึงไม่มีเหตุผลที่โจทก์จะใส่ร้ายคำว่าโจทก์ก็คือตำรวจที่ไปจับเรานะชุดจับกุมนะคนที่ยื่นฟ้องเรานั่นก็คือโจทก์นะดังนั้นนะครับการสู้คดียาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากนะผมยกตัวอย่างนะครับที่เคยเห็นแล้วสู้ชนะก็คือลุงที่ขับรถ10ล้อนะครับแล้วโดนยัดยา1เม็ดอันนั้นแกมีหลักฐานนะครับนั่นก็คือกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ในหัวเก๋งรถแกนะเพื่อยืนยันนะครับมันก็เลยกลายเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่ทำให้แกหลุดคดียาหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับที่มีวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับโดนยัดยานะครับในชุมชนแออัดนะปรากฏว่ามันมีกล้องวงจรปิดในชุมชนนะครับเห็นตำรวจเอาสิ่งของนะครับโยนไปใต้เบาะนะครับแล้วแจ้งเขาว่าเป็นยาเสพติดแล้วจับกุมเขานะครับตรงนั้นศาลก็เลยยกประโยชน์ให้จำเลยนะครับจำเลยก็เลยพ้นข้อกล่าวหาแต่กรณีที่เราขับรถไปกับแฟนนะครับไปเจอด่านตามป่าตามข้างทางมันเป็นเรื่องยากมากที่เราจะไปหากล้องวงจรปิด ดังนั้นนะครับคนที่โดนยัดยาแล้วคิดจะสู้ในคดียาเสพติดเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากนะครับเราจึงเห็นขบวนการที่หากินนะครับไม่ว่าจะยัดยาแล้วก็เรียกรับเงินนะครับเพื่อเป็นค่าล้มคดีเพื่อเป็นค่าที่จะไม่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะว่าคดียาเสพติดเนี่ยมันเป็นอะไรที่สู้ยากมากนะครับนะส่วนมากนะครับคนที่โดนจับยาเสพติดเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีอื่นมากกว่าการที่จะสู้คดีนะครับอย่างเช่นนะครับจ่ายเงินเพื่อลดของกลางนะครับสมมุติว่าโดนจับยา1,000 เม็ดนะยอมจ่าย 3-4 แสนนะเพื่อลดของกลางให้เหลือ200 เม็ดนะแล้วก็ไปทำ100/2เอานะทำ100/2นะครับโทษมันก็จะเบาลงนะดีกว่าเอาเงินไปสู้คดียอมติดคุกแต่ติดน้อยหน่อยนะนี่คือเบสิกของคนที่โดนจับยาเสพติดหรือว่าคนที่อยู่ในขบวนการของยาเสพติดเขาจะใช้วิธีนี้มากกว่านะครับนะโดนจับยา1,000 เม็ดนะยอมจ่ายสินบน 2-3 แสนนะครับลดของกลางเหลือ200 เม็ดหรือว่า400 เม็ดนะแล้วทีนี้ก็ไปทำ100/2นะ100/2มันลดโทษกึ่งหนึ่งนะครับยา200 เม็ดตัดมาประมาณ 4-5 ปีลดกึ่งหนึ่งก็เหลือประมาณ2 ปี 3 ปีนะครับติดจริงๆก็ปีกว่าๆหรือว่า2 ปีก็ออกแล้วนะดีกว่าไปสู้คดีเพราะว่าถ้าสู้ยา1,000 เม็ดเนี่ยถ้าแพ้มานี่พะโล้เลยนะครับนะ โทษ25 ปี 30 ปีเลยนะครับนะดังนั้นเขาก็เลยใช้วิธีการนะครับยอมจ่ายใต้โต๊ะนะครับลดของกลางทำ100/2เอามันจะติดคุกน้อยกว่าที่จะไปสู้คดีเพื่อให้หลุดเพราะว่าการสู้คดีในคดียาเสพติดเนี่ยมันเป็นอะไรที่สู้ยากมากนะครับเหมือนที่ผมพูดมานะเพราะว่ามันมีคำเบสิกที่เราจะได้ยินบ่อยๆเวลาเราสู้คดีในชั้นศาลโจทก์มีหน้าที่จับกุมเราอยู่แล้วจึงไม่มีประโยชน์ที่จะมาใส่ร้ายเราหรือว่ามากล่าวหาเราดังนั้นคนที่สู้คดียาเสพติดนะครับถ้าไม่มีหลักฐานชัดเจนถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยถูกกล่าวหานะครับเป็นเรื่องที่สู้ยากมากนะทีนี้นะครับคำว่าแพ้ติดนานคืออะไรนะครับแพ้ติดนานก็คือว่านะครับเวลาเราต่อสู้ทางคดีนะครับหากเราแพ้เนี่ยนะครับศาลเขาก็จะสั่งลงโทษนะครับเต็มแม็กเต็มอัตรานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่ได้มีความสำนึกนะครับเราไม่ได้พร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะครับเรายืนยันในความบริสุทธิ์ของเรานะแต่เราแพ้เพราะพยานหลักฐานที่โจทก์นำมายื่นนะครับนะต่อศาลนะครับทำให้เราแพ้คดีทั้งที่เราบอกว่าเอ้ยเราบริสุทธิ์เราถูกกล่าวหานะครับดังนั้นศาลเขาก็จะลงโทษนะครับเขาจะอ่านคำพิพากษาหรือว่าคำตัดสินว่าจำเลยเนี่ยไม่ได้มีความสำนึกผิดเขาจะใช้คำนี้เลยนะครับดังนั้นนะครับเวลาศาลเขาสั่งลงโทษนะครับเขาก็จะสั่งลงโทษนะครับตามอัตราโทษสูงสุดที่กฎหมายกำหนดนะเขาจึงมีคำพูดว่าสู้ติดแน่แพ้เนี่ยติดนานนะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมคดีฆ่าคนตายหรือว่าคดีพยายามฆ่านะครับเรามักจะเห็นบ่อยๆนะครับในข่าวว่า จำเลยเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหาผมจะพูดให้ฟังนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจผมจะยกตัวอย่างคดีฆ่าคนตายนะครับโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตแต่ส่วนมากเวลาศาลเขาลงโทษเขาก็จะลงโทษจำคุกตลอดชีวิตนะ ทีนี้นะครับคนที่รับสารภาพคดีฆ่าคนตายเนี่ยเวลาศาลเขาสั่งลงโทษนะครับโทษก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 25-30 ปีในกรณีที่รับสารภาพนะครับศาลเขาลดให้กึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราสู้คดีฆ่าคนตายนะครับถ้าศาลยกฟ้องก็คือหลุดเลยนะครับไม่ต้องถูกจำคุกดังนั้นนะครับเราจะได้ยินบ่อยๆในกรณีที่เป็นข่าวคดีฆ่าคนตายเนี่ยนะครับผู้ต้องหาเนี่ยมักจะปฏิเสธเพราะว่าอะไรครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับต่อให้เราแพ้คดีนะครับพอไปถึงศาลฎีกาปุ๊บศาลสั่งจำคุกนะครับตลอดชีวิตนะกับอีกคนนึงนะครับศาลสั่งจำคุก30 ปีในคดีฆ่าคนตายเหมือนกันทีนี้นะครับเรามาฟังไทม์ไลน์หรือว่าฟังขั้นตอนของการติดคุกในคดีฆ่าคนตายทำไมคดีฆ่าคนตายเขาถึงยอมเสี่ยงนะครับที่จะสู้คดีสมมุติว่าเรารับสารภาพนะครับศาลเห็นว่าเราสำนึกผิดนะจำคุก30 ปีอีกคนนึงสู้ไปจนถึงศาลฎีกานะครับจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่าสู้แพ้นะครับทีนี้นะครับคดีฆ่าคนตายเนี่ยมันจะมีเรื่องของกักมาตรานะครับนะก็จะถูกจำคุกประมาณ 5-8 ปีโดยไม่ได้เลื่อนขั้นนะไม่ว่าจะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพก็แล้วแต่นะครับนะคุณก็จะถูกจำคุกประมาณ8 ปีเอาผมตีเป็นตัวเลข8 ปีแล้วกันนะครับทีนี้พอจำคุก8 ปีปุ๊บนะครับเราก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ3 ปีในการปรับเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆเป็นชั้นเยี่ยมนะครับไม่ว่าคุณจะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพนะครับผมตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ10 ปีในการเป็นชั้นเยี่ยมทั้งคู่นะทีนี้สมมติว่าระหว่างระยะเวลา10 ปีเนี่ยไม่มีอภัยมาเลยผมคิดแบบง่ายๆแล้วกันไม่มีอภัยมาเลยพอปีที่11มีอภัยมานะครับจาก30 ปีเหลือ15 ปีจากตลอดชีวิตเหลือตัวเลขกลมๆ50 ปีนะนี่คืออภัยครั้งที่1อภัยครั้งที่2มาปุ๊บนะครับ คุณก็จะได้รับ1ใน2เท่าๆกันนะจาก15 ปีอภัยลูกที่2มาก็จะเหลือประมาณ7 ปีครึ่งซึ่งเราติดคุกมาเกินอภัยลูกที่2มาคนที่รับสารภาพก็จะหลุดนะแต่คนที่สู้คดีนะครับอภัยลูกที่2มาจาก50 ปีก็จะเหลือ25 ปีนะครับทีนี้นะครับคนที่รับสารภาพออกไปแล้วก็จริงนะครับคนนี้ยังอยู่ที่25 ปีพออภัยลูกที่3มาปุ๊บจาก25 ปีเหลือเท่าไหร่ครับ12 ปีครึ่งดังนั้นนะครับเขาก็จะถูกปล่อยตัวหลังจากคนที่รับสารภาพออกไปไม่นานเหมือนกันถ้ามีอภัยมาดังนั้นนะครับคนที่สู้คดีนะครับเวลามีอภัยมาเขาก็ได้เท่าๆกับคนที่ไม่สู้คดีและเวลามีอภัยมาเรื่อยๆนะครับคนที่ไม่สู้คดีรับสารภาพนะครับออกไปก่อนหน้าไม่เกินปี2ปีถ้ามีอภัยลูกถัดมาปุ๊บเขาก็ได้ออกดังนั้นถ้าสู้แล้วชนะเขาคือไม่ต้องติดคุกเลยแต่ถ้าสู้แล้วแพ้นะครับเขาก็ติดคุกมากกว่าคนที่สารภาพไม่เกิน 2-3 ปีในกรณีที่มีอภัยมาเรื่อยๆนี่ก็คือนะครับหลักการที่ว่าทำไมคนที่ฆ่าคนตายหรือว่าพยายามฆ่าคนตายเนี่ยเขาถึงชอบสู้คดีนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอัตราโทษมันสูงทีนี้ถ้าเขาสู้ชนะคือหลุดเลยถ้าเขาสู้แพ้นะครับต่อให้เขารับสารภาพนะครับเขาก็จะติดอยู่ประมาณ 12-13 ปี ถ้าเขาไม่รับสารภาพนะครับ เวลาอภัยมานะครับนะเขาก็จะติดอยู่ประมาณ 14-15 ปี ซึ่งมันมากกว่ากันไม่กี่ปีนะครับ มันก็เลยคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับในการที่จะสู้คดี เวลาชนะมาก็คือหลุดเลยนะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ กับคำว่าสู้ติดแน่แพ้ติดนานสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเล่ามานะครับ ไม่ได้เป็นการแนะนำให้ใครไปกระทำผิด หรือว่าหลีกเลี่ยงความผิดนะครับ เป็นเพียงการบอกเล่าสิ่งที่เคยพบเจอมาแล้วก็สิ่งที่เคยเห็นมานะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม